ขั้นตอนในการทำนะครับ ก็คือรวบให้แน่นๆก่อนนะครับนะรวบกับก้านไม้ไผ่ หลังจากนั้นก็รัดดึงให้แน่นๆดึงให้แน่นๆโดยใช้มือของเรานี่แหละครับนะไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากนะครับขั้นตอนของทำหลังจากนั้นก็ใช้เข็ม
ทีนี้ก็จับลูก
ดันเข้าไป นะครับ วิธีการคือ
เธอก็จับดิ
จับตรงนี้นะครับนะรวบไว้
จับจับให้แน่นๆจับ
จับแน่น
แล้วก็ดึงเข็มขึ้นเลย
ๆดึงเข็มขึ้นเลยรวด มันจะล็อกได้ทันทีเลย
ดึงมาอย่างนี้
นี่ขั้นตอนไม่ยากนะครับนะนี่ก็คือวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้าทำไปเรื่อยๆนะครับ จนพอเหมาะสำหรับไม้กวาดแต่ละด้ามนะครับ เราจะให้หนาขนาดไหนขึ้นอยู่กับเราเอาเกสรดอกหญ้านะ ทำนะครับเนี่ย ขั้นต่อไปก็ทำอย่างนี้เรื่อยทำ ซ้ายมั่งขวามั่งซ้ายมั่งขวามั่งก็ดึงขึ้นไปเห็นไหม นี่ครับนี่คือวิธีการทำไม้กวาด
ก็หมุนมาเลย
ดอกหญ้านะ
หมุนเชือกเธอก็หมุนด้ามนี้ไป
ก็รัดไปเรื่อยๆนะครับ จนรอบ นะครับ นี่คือวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้าไม่ยากเลยครับนะใครสนใจมาที่โรงเรียนปางหัสศาสตร์ได้เลยครับ นะครับขณะนี้นะครับนะแม่บ้านก็ทำการสอนนะครับนะผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้านหลังนะครับนะว่าเขาสอยกันยังไงเสียบกันยังไงนะง่ายๆนะครับนะสอน
ดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือกขึ้น
ดึงเชือกเลย ดึงแน่นๆ
ใกล้จะเห็นนะเห็นรูปร่างแล้วใกล้จะเห็นรูปร่างแล้ว สอยแล้วหมุนไปเรื่อยอ๋อ
หมุน
นี่ขั้นตอนของการทำไม้กวาดดอกหญ้า ทำไปเรื่อยๆจน เสร็จ นี่คือวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้าง่าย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 ยิ่งกว่า ปอก กล้วยเข้าปากเสียอีกนะครับนะง่ายที่สุดนะครับนะเราสามารถใช้ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อด้ามละ50หรือ100
เดี๋ยว เสียบตรงนี้
บาทนะครับนะเราก็สามารถใช้ได้เลย
ดึงเข็มไป
นะครับนะ สอยเข้าไปเนี่ยนะครับนะเริ่มมีความชำนาญแล้วสำหรับเด็กนักเรียน นี่ครับเอาแล้วครับ
ทีนี้ก็สอดเข็มสอด
นี่ใช้เวลาว่าให้เกิดประโยชน์จริง ๆนะครับนะ
เฮ้ยทางนี้
เนี่ย สามารถ ทำเป็นอาชีพนะเลี้ยงตัวเองได้เลยนะครับขนาดนี้นะครับเพราะ ไม้กวาดนี้สามารถใช้ในครัวเรือนทุกครัวเรือนนะครับนะ เป็นของพื้นๆแต่อยู่ในคฤหาสน์ก็มีนะครับ จากดอกหญ้า
ใส่อย่างนี้ดึง
ขึ้นอยู่คฤหาสน์นะ นี่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ
หมุน ก็หมุนไปก็เสียบตรงนี้เหมือนเดิม
หมุนรอบเสียบเข้าไปนี่ครับเนี่ย
ค่อยๆนะ
เก่งละเนี่ยเสียบระวังมือนะ
ทีนี้เลยเธอก็เสียบอย่างนี้
นะครับ ครับเสียบเข้าไป
อย่างนี้ บิดไปอย่างนี้
อ๋อเฉียงไปเรื่อย เอาละขั้นตอนเรียบร้อยปั๊บ
เธอก็เอาเข็มมาเสียบตรงนี้อีกใส่ลูกอีก
นี่คือวิธีการ ทำไม้กวาดดอกหญ้านะครับนะเอาละโอเค เราจะ ออกมาเลยครับ นะมาเลยอันนี้ขั้นตอนวิธีการทำผมจะให้สาธิตดูแค่นี้ก่อนนะครับนะเราจะดู หลังจากนั้นนะครับ เรา รวบรัดตัดตอนเลยครับขั้นตอนหลังจากทำลักษณะแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยปั๊บผลงานที่สำเร็จรุ่ล่วงได้ดีก็คือสังเกตดูนะครับนะจะสังเกตว่าฝีมือในการถักนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับนะจะกว้างขนาดไหนนะครับนะดูนะครับนะฝีมือของเด็กนักเรียนนะครับนะนี่คือไม้กวาดดอกหญ้าสวยจริงๆนะครับนะใครสนใจนะครับนะมาฝึกอาชีพได้ที่โรงเรียนปางหันศาสตร์ขอบคุณมากครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านเรือนของท่านนะครับต้องการนะครับคือนี่ก็คือจุดจบของไม้กวาดดอกหญ้านะครับ สวัสดีครับ โอเค